เรื่องบุญเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ บุญ เป็นคำเดียวที่ครอบคลุมครบรอบครอบคลุมทั้งหมด แม้ในคำว่า คุณภาพชีวิต คุณภาพสังคม ตลอดทั้งความสุข ความรัก ความน่าใคร่น่าปรารถนาน่ายินดี สุขัสสะเสตังอธิวัจนังปุญญานัง บุญนี้เป็นชื่อของความสุข ปิยัสสะเสตังอธิวัจนังปุญญานัง บุญนี้เป็นชื่อแห่งความรัก ที่เราจะพูดกัน ให้มันเข้าใจ คนโบราณ ท่านทำบุญทีไรครบ ทั้งทาง ศีลภาวนา ตัวภาวนานี่คือตัวพัฒนาปัญญาพัฒนาจิตใจ จึงเกิดกฐินในลักษณะนี้ ญาติโยมแต่ก่อนเข้าใจ พุทธบริษัทฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาเข้าใจ ก็เลยได้ได้พัฒนากฐินมาเป็นอย่างนี้ กฐินแต่ก่อนนั้น จะเป็นแต่เรื่องของพระ ไม่ได้เกี่ยวกับโยมเลย มีเจตนารมณ์มีจุดมุ่งหมาย วัตถุประสงค์ เน้นไปที่ความสามัคคีของพระสงฆ์ ความเป็นมาของกฐิน จะเน้นไปที่ความสามัคคีของพระสงฆ์ พระสงฆ์จะสามัคคีกันกันมากในวันนั้น เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งตอนบ่าย หลังจากออกพรรษาใหม่ๆที่พระเชตวันมหาวิหาร มีพระกลุ่มหนึ่ง สามสิบรูป เดินมากันเป็นฝูง ผ้าขาดเก่าๆกระรุ่งกระริ่งเปื้อนเปอะ เลอะเทอะเปื้อเปื้อนด้วยตมด้วยโคลน เดินเพ่นพ่านอยู่ในพระเชตวัน และจับกลุ่มกับกับกันมุ่งไปหาพระพุทธเจ้า ไปกราบ พระพุทธเจ้ามองเห็นว่า ผ้าก็เปียกผ้าก็เปียก สกปรกเลอะเทอะ ขาดบ้าง ปะปะโปโวพัง เอ ตัวนี้เลยเป็นต้นเหตุให้ได้เกิดกฐินให้มุ่งไปสู่ความสามัคคี พรรษาก็เพิ่งจะออก ออกใหม่ๆ ท่านก็เลยคิดต่อไปว่าต่อไปนี้ผู้พระสงฆ์ทั้งหลาย จะมีความสามัคคีกันน้อย เมื่อออกพรรษาก็จะต่างคนต่างไป อย่างนี้ไม่ดีแน่ ต้องมุ่งไปที่การการสามัคคีสมัครสมานสามัคคีกัน ก็เลยถาม ท่านถามเป็นนะพระพุทธเจ้าไม่ถามอย่างเรา ถ้าพวกเราจะถามจะต้องเห็นว่า พวกคุณพวกเธอมาจากไหน ถ้าว่ามาจากโน่นจากนี่ก็ถามต่อว่าสบายดีกันหรือ แข็งแรงดีไหม ถ้าอย่างคนมาถามอาตมาส่วนมากถ้าอาจารย์สบายดีเลย อาตมาก็จะตอบได้แต่เพียงแค่ว่าสบายแต่ยังไม่ดี คือเดินไม่ได้ ถ้าอาจารย์แข็งสุขภาพอาจารย์เป็นอย่างไรแข็งแรงดีไหม แข็งแต่ไม่แรง แข็งแก่แด ย่างบ่ได้ขาพับบ่ได้ แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ไม่ได้ถามเช่นนั้น ถามทุกองค์ถ้าถามพระ ถ้าไปด้วยกันเป็นหมู่ตั้งแต่สององค์ขึ้นไป สองสามองค์ขึ้นไปท่านจะถาม กัจจิ ปนะโบภิกขเว คมนิยัง ยาปนิยา แปลว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพอทนได้เถอะ บ่ได้ว่าสบายบ่ อยู่ดีสบายบ่บ่ได้ว่าได้ พอทนได้ไหม ยาปนิยังกัจจิปนะโบภิกขเว เธอทั้งหลายพอก้อมแก้มไปได้ไหม พอถูพอไถไปได้อยู่บ่บ่พอตายไงบอกหน่อยนะ คำตอบมักจะได้ยินคำว่า พอทนได้พระเจ้าค่ะ พอทุที่ไปได้ พอพอเป็นไปได้ กัจจิ คมนิยา ยาปนิยา กัจจินั้นไปบ้างไหม พวกเธอ พอทนทนอยู่อยู่ได้ไหม พอเป็นไปได้ไหม ในธรรมวินัยนี้ คำตอบก็จะบอกว่าพอทนได้ พอเป็นไปได้ แล้วจะถามต่อไปว่า บิณฑบาต พอได้ขบฉันไหมไม่ลำบากไหม พอทนได้พอได้ขบได้ฉันโย ทีนี้ก็ย้อนเข้ามาสู่ความสามัคคีทันที กัจจิโวปนะภิกขเว สมัคคาสโมธมานาอวิวาธมานา ขีโรทกีภูตาอัญญมัญญังปิยังจักขุงสัมผัสสันตวิหรติ กัจจิ พวกเธอทั้งหลาย สามัคคีกันดีอยู่หรือ พร้อมเพรียงกันดีไหม ถ้ามาเห็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าของเรายิ้มเลย มันพร้อมเพรียงกัน แล้วก็มีคำตอบว่า กัจจิสัมโมทมานา พวกเธอทั้งหลายชื่นชมกันดีอยู่เลย มวลซืนอยู่ในกันได้บ่ ขีโรทกีภูตากัจจิ เข้ากันได้ กลมกลืนกันเหมือนน้ำกับน้ำนมอยู่หรือ โบ้คือมันถามอะไรแท้ถามผู้เดียวมาแล้ว ยกถามเอาตัวอย่างมาให้ตอบด้วย ขีโรทกีภูตา อัญญมันยังปียังจักคุ้งสัมปสันตาวิหรติ พวกเธอทั้งหลายเข้ากันได้ เหมือนน้ำกับน้ำนม มองกันด้วยสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอยู่แลหรือ อย่างพวกเรามาวันนี้ มาคนละจังหวัดคนละอำเภอ หลายแห่งหลายถิ่นหลายที่มาเจอกันก็ มองกันด้วยสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ปิยังจักขง ตาที่มีแต่ความรัก ไม่มีแต่ความเป็นตาชัง เข้ากันได้เหมือนน้ำกับน้ำนม เอาน้ำกับน้ำนมมาใส่แก้วเดียวกันคน ไม่ถึงสิบนาทีก็กลมกลืน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ถ้าเอาน้ำกับน้ำมัน มาใส่แก้วเดียวกัน คนทั้งวันก็จะเป็นคนละคนละส่วนไม่เข้ากัน ก็เหมือนคนไม่ถูกกันแห่แห่ไปกันไปบริเวณนี้ มันคือนกเจ้าดิ นกยางนอนอยู่หลังกุฏิอาตมา เป็นร้อยเป็นพัน ตอนมามากๆไม่ได้นอนมันเถียงกัน มันไม่สามัคคีกัน แห่แห่ไปกัน อาตมาก็เลยปลง โอ้ นกกระยางมันไม่เคยมีตัวผู้มันมีตัวตัวเมีย ไม่ใช่ไม่ใช่อาตมาพูดเองนะ ว่าตามท่าน แต่ว่าจะถาพลากโยมนี่นวิสติมาตถา คิตวาเนสุเมเคสุขปังคันทันติตาสถา เปรียบเหมือนนกกระยางตัวผู้ ย่อมไม่เคยมีในกำเนิดแห่งนางนกกระยางทุกเมื่อ นาน เมื่อใดมหาเมฆ ร้องกึกก้องคำรามขึ้นเมื่อต้นปี นกยางจะตั้งครรภ์ทันที ไม่ได้มีตัวผู้ผสมไผ่ผสมพันธุ์ อาศัยเสียงเมฆฟ้าร้องเปิดประตูปีต้นต้นปีครั้งแรก นกยางตัวเมียจะตั้งไข่ทันที ท้องมันจะมีไข่ขึ้นมาทันทีไข่ไงโอโลขึ้นโลด หมดมีตัวโคไข่แน่ด้วยเนาะ เฉพาะมันขาวจะพื้นกับด้วยเนาะมันมีตัวโค อันนี้เราให้ฟัง พระพุทธเจ้าของเราเป็นห่วงความสามัคคีมาก พระเหล่านั้นบอกว่าสามัคคีกันเด สามัคคีกันอย่างไร ยังถามว่าอีก พระเหล่านั้นบอกว่า นานาเหโขโนพันเต ภควา นานาเหโขโน พันเต กายาภควา เอกันจะปนะมันยังจิตันติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกกระผมทั้งหลาย แม้จะมีร่างกายต่างๆกันต่างโคตรต่างวรรณะ ต่างเผ่าต่างเหล่าต่างพันธุ์ เข้ามาบวชด้วยกันใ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 นพระธรรมวินัยนี้ แต่พวกข้าพระองค์สมาสามัคคีกันมาก เหมือนมีใจดวงเดียวกัน เอกันจะปนะมันยังจิตตันติ เหมือนทุกคนที่มีใจเดียวกันไม่เคยทะเลาะกันพระเจ้าก็บอกสาธุ สาธุแล้วก็ บอกใหม่ จากนี้ต่อไป เมื่อออกพรรษาแล้ว พวกเธอทั้งหลายจะได้จาริกแรมรอมที่ไปไหน หนึ่งเดือนที่ท้าฤดูฝน จากวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง พวกเธอพึง แยกย้าย ไปหาผ้า ตามมีตามเกิดตามที่จะแสวงหามาได้ เอามามาทำกฐินธารกิจ กฐินะ แปลว่าไม้แบบขึงผ้า สมัยแต่ก่อนไม่มีจักรมีแต่เข็ม เดือนสุดท้ายแห่งฤดูฝน คือตั้งแต่ออกพรรษาไปถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองให้พระไปหาผ้า แต่จะต้องกลับมาสู่อารามนะไม่ต้องไปแล้วไปรับนะ ใครไปที่ทางใดก็ตาม ได้ผ้าตามมีตามเกิดคนละคืบละศอก ละแขน ให้มา รวมกันที่อาราม ที่เธออยู่อาศัยจากพรรษา ต้องการตะล่อมไม่ให้แตกกันให้รักกัน ใครมาก่อนก็รอเพื่อน ผ้าที่เอามานั้นให้มามาย้อม มาซักดีๆแล้วย้อมแล้วตัดเป็นท่อนที่มันดีไว้ส่วนมันที่มันเสียก็ทิ้ง พอองค์อื่นมาครบ แต่ละองค์มาครบ ก็ผ้าเหล่านั้นมารวมกัน รวมกันวันเดียว ให้รวมกันวันเดียวเทศจะมะพร้าวร่วง เสียงมันมีแล้ว ให้มารวมกัน วันเดียวนั้นทำผ้า การกระทำผ้ารวมกัน ถ้าเรียกว่ากฐินธารกิจ ภาษาเขมรเรียกว่ากลานกลาน ที่เราพูดอย่างผู้ผู้นี้เช้า จะได้ยินท่าน พ่อใหญ่ทองสุข จะเป็นหัวหน้าเป็นประธาน ในความสามัคคีครั้งนี้จะพากล่าวคำถวายจะจะบอกว่า ขอพระ พระคุณเจ้าผู้เจริญพระสงฆ์ผู้เจริญจงรับ ซึ่งผ้ากฐินทานกับผ้าบริวารทั้งปวงนี้ของพวกกระผมทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อรับแล้วจงกลานกฐินด้วยผ้านี้ เป็นภาษาห้อง กลาน ภาษาเขมร ภาษาไทยไม่ควรจะเป็นตนเป็นตัวเอามาจากหลายหลายถิ่นหลายที่ กลานก็เอามาขึงเอามาเย็บเป็นผ้านั่นแหละว่ากลานกริยานะ ถ้าทำไม่ดีมันผิด กฐินดอกว่ะ ดอกก็เป็นภาษาเขมรนั่นแหละคือโมฆะไม่มีประโยชน์เลย ล้างเลิก นี้คือเป้าหมายวัตถุประสงค์ต้องการความ สามัคคีของของไม่ให้แตกต่างคนต่างรีบต่างไป ยิ่งทุกวันนี้ พอออกพรรษาปั๊บ รถบัสรถเมล์เต็มมีแต่พระจนเขาไปจากหลับ ไล่ขาลงไปนั่งทางหลังพ่อให้เริ่มวันขึ้น มันหลายเพิด ราคาค่าโดยสารก็ได้ครึ่งเดียวพระทหารมหาแง่แง่มูเขาไปจะเอาสับ ท่านไม่ไม่ปรารถนาให้พระเรารีบหนีรีบไปจากพระ ภายในหนึ่งเดือนเมื่อออกพรรษาใหม่ๆนี้ให้ไปโยแต่ไปต้องกลับมา ไปคนละที่ละทางมาไปหาผ้า ได้มาแล้วก็มารวมกันวันเดียวขึงเย็บให้มันเสร็จ เสร็จแล้ว เมื่อรวมเมื่อรวมกันได้แล้ว ได้ผ้าสบงผืนเดียว เย็บไปได้เป็นผ้าสบงผืนเดียว
เขียนบอกว่า นิมนต์พระคุณเจ้า ที่จำพรรษาครบไตรมาสในอารามนี้ อย่าได้จาริกแรงรอมไปไหนเมื่อครบพรรษาแล้ว อย่าได้เป็นห่วงไปใยกับจีวร จงเบาใจเถิดอาสาตปโตโหตุ พันเตท่านผู้เจริญจงเบาใจเถิด จะได้กังวลในจีวรการเลยจีวรสมัยเลย พวกกับผมทั้งหลายมีศรัทธาอย่างแรงกล้า จะนำผ้ากฐิน มาถวายให้ท่านท่านจะรอรับกฐินการกฐินที่นี่ พระก็เลยเบาใจ นั่นช่วยโอกาสเลยเรียกว่าการละฐานในตรงนี้มันถูกถูกบังคับด้วยเวลาเพียงเดือนเดียว เขาบอกพันกรพันจะไปหาบริอื่นน่ะนะ ที่พระเจ้าเลยบอกว่าภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษอริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ในศาสนานี้ เมื่อให้ทานตามกาลแล้ว ทานัสสะ ตัตถะ ตัตถะจัตถวิปาโก เมื่อทานนั้นมันออกผลผลิดอกออกผลเป็นอานิสงส์แล้ว มันจะให้ผลอย่างนี้ กาลคตาจตาธาปริปุณาโหติ เมื่อเขาเกิดเป็นมนุษย์หรือเขาจะไปอยู่ในที่สาพาใดๆก็ตาม เมื่อทานที่เขาทานถูกการถูกสมัยนี้ให้ผลแล้ว เขาจะได้ดังปรารถนาเมื่อเวลาคับขันจำเป็นทุกข์ยากลำบาก อยู่ที่ใดก็ตามจะมีคนมาช่วยเหลือทันการทางเวลา เจตนาเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้ามุ่งสู่ความสามัคคีของสงฆ์ ต่อมาวิวัฒนาการมามาอยู่ในมือของโยม เป็นไปเพื่อ ปุญญกิริยากุศลกิริยา สมจริยา เป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศล เพื่อศีลเพื่อภาวนา เมื่อเมื่อเกิดขึ้นมาถึงถึงมือของญาติโยมแล้ว พระสงฆ์ก็เริ่มเริ่มห่างไกลความความรู้จักกฐิน ก็เลยรอรับจากโยมมามาถวายให้อย่างเดียว ทำผ้าเองก็ไม่เป็น พระสงฆ์ เมื่ออยู่ในมือของญาติโยมนานๆเข้าอสัตตบุรุษ คือคนไม่คนไม่ดี ไม่ใช่นักปราชญ์ชาติคนดี อสัตตบุรุษก็เป็นเครื่องมือเอามากินเหล้าเอามาฆ่างัวฆ่าควายกิน จึงมีคำว่า มหากฐินจุลกฐิน สุดท้ายสัตบุรุษเป็นห่วงย้อนขึ้นมาสู่โจรกฐิน อ้าว มันมันมีวิวัฒนาการเป็นกระแสมาอย่างนี้ ถ้ามีเวลาจะได้ไปไกลอยู่ คือคือคือปฏิรูปเรื่องบุญ เมื่อเมื่อ อาสัตตบุรุษ อาสัพปุริสชนเกิดขึ้นมากๆในพุทธศาสนานี้ ก็อาศัยกฐินนี้ เป็นเครื่องมือหาความสนุกสนานหาอยู่หากิน ร่าเริง กฐินก็เลยกลายเป็นบุญประเภท โอปาธิกะบุญ เมื่อคืนจำได้นะเราพูดถึงว่า ถ้าพัฒนาบุญ จากปุญญะ อันแปลว่าชำระ มาเป็นปัญญาความรู้แจ้ง เมื่อปุญญะกับปัญญามาแต่งงานกันมาสมานสมากัน ก็จะออกลูกมาเป็นเป็นธรรมทิฏฐิเป็นทิฏฐิชุกรรม บุญจะถูกแบ่งออกเป็นสองทันทีเลย บุญส่วนหนึ่งเรียกว่า โอปาธิกะบุญ บุญของผู้หวังดีหวังหวังเกิดอยู่ในโลกนี้กลับไปกลับมา บุญมวลทุกนี่บุญมวล อาโนปาธิกะบุญ ส่วนที่สองคือบุญ เพื่อจะให้หลุดให้พ้นไปจาก จากวิบากแห่งขันธ์ ก็เลยบุญมีอยู่สองส่วน กฐิน ก็เลยเป็นที่มาของอโนกะเป็นที่มาของโอปาธิกบุญ สุขๆดีๆบ้าง จึงมีมหากฐิน จุลกฐิน จุลแปลว่าน้อยกฐินน้อย เอาบุญน้อย กองน้อย ถ้ากฐินใหญ่มีบริวารมาก มีสิ่งถวายมากมีของถวายมากๆมีบริวารมากๆเรียกว่ามหากฐินมหาแปลว่าใหญ่ ถ้ามีเครื่อง ทำบุญให้ครบค่าแบบแบบพราหมณ์ มัชฌทานัง ให้เหล้าเป็นทานด้วยสนุกสนานฟ้อนฟ้อนลำร้องนอนทำเพลงไป แต่ก่อนเขามาบุญกฐินเนี่ยแห่ดิ ถ้ามันแต่บ้านมัน ถนนดีๆไปเอาตาดมากดถั่วถั่วถั่วฝุ่นตัวหัวเจ้าของกุ๊บ ทุกเดือนก็กินเหล้าฟ้อนสนุกสนานร่าเริงมา หน้าตาดีๆเอาเอาเอาดินหม้อมาทามันดำๆแห่กฐินกับกันขังเดือดขับถนน แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายฟ้อน วันหนึ่งอาตมาไปเจอกระบวนการกฐินกฐินโอปาธิกบุญ ฟ้อนขับถนน รถไปไม่ได้ คนขับรถก็ช้าๆอาตมาก็นั่งอยู่อยู่อยู่ประตูข้างนอก ไม่ออกนึงแล้วฟ้อน ฟ้อนเก่งงูเล่าล่ำฟ้อน เพื่อนว่าบุญ ทั้งหมดนี้คือกฐิน กฐินของโอปาธิกะบุญ จะไปว่าเขาก็ไม่ได้ ก็สงสารเขาจะไม่เข้าใจ เพราะ ตามธรรมดาคนเรามันก็จะย่อมมีกิเลสตัณหา บุญก็อยากได้ มวลก็อยากมวล ซีกหนึ่งอยากได้บุญในจิตใจอีกซีกหนึ่งอยากสนุกสนาน อีกซีกหนึ่งโลภโลภอีกซีกหนึ่งทำทาน ทานเพื่อชำระโลภชำระโลภะ อีกซีกหนึ่ง ทำเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มพูนโลภะสาธุโทษเพื่อสิทานได้ไงเงินบาทหนึ่งสิบบาท ให้ผู้ขาเถอะเพลงนะโทษ แล้ววันที่หนึ่งนะเด้อ สองตัวสามตัวรับตาหมิงอยู่เป็นทิพย์ที่มันจะปิ้งลงเต็มบาท จะเสียวใจไหน ทานนี้เพื่อกำจัดความโลภความตนีบัดนี้เป็นแห้งเสียวโลภก็มากกว่าเก่า อย่างนี้เลยมันหมกมุ่น จะเรียกว่าโอปาธิกะบุญ บุญที่มีอุปธิเป็นวิบากแก่ขันธ์เพื่อเป็นการเกิดใหม่ ถามว่าได้บุญไหมได้เป็นสิ่งใด จะได้น้อยหรือได้ละลายนะเป็นเรื่องหนึ่ง ต่อมาสัตบุรุษ เห็นว่าบุญกฐินมันเป๋ไปทั่วที่แบบมันมันเลอะเลือนมันเกิดเนื้องอกขึ้นมามาก ก็เลยเรียกร้องใหม่ ให้มาทำโจระกฐิน โจระกฐินเนี่ยแปลว่ากฐินในดอก หัวใจบนในดอก กินเขาในดอกมีเนี่ยกิน มันสิแซ่บว่าแซ่บดีก็ไม่ได้กินนอกดีก็ไม่ได้กิน สิว่าบ่แซ่บบ่เขาในดอก แม้ข้าวบูดยำหิวก็แซ่บ แม่นบ่ แน่นอนรักกินของแห้งยังมาเลี้ยงคอคอคอ สิว่ามันบ่แซ่บบ่เขาในดอก ข้าวแห้งก็ยังแซ่บยังหิว พระบ้านนอกสององค์ องค์หนึ่งขั้นไปกินก่อน ยำดาครอบครอบครอบ กินข้าวแห้งน้ำกันพอดีพลังสัมปตา พอดีได้ มันสัมปตาบ่ตก มันสภาคาบัติอาบัติที่มีวัตถุเดียวกันเรื่องเดียวกันพิษอย่างเดียวกันเจ้าก็พิษเรื่องเดียวกันพิษกินข้าวแห้งเจ้าก็พิษกินข้าวแห้งน้ำกันยังไม่แรง สัมปตาเบิ้ลมือก็เป็นเพื่ออาบัติคือเขา เก่งตื้อ นี่ มันแสบมันหิว ภาษาไทยเรียกว่าได้ดอกภาษาลาวว่าเขาในดอก กฐินในดอก โจละกฐินจอจานสระโอ รอจุลา โจละตัวนี้เป็นผ้า ผ้าล้วนๆผ้าในดอกไม่มีบริวารอะไร สัตบุรุษ คนฉลาดชาติคนดีสมัยนั้นเป็นห่วงพุทธศาสนา เห็นว่าขืนปล่อยให้กฐินนี่เละเทะกินเหล้ากินยาฆ่าสัตว์ชีวิตอย่างนี้ มีการมหรสพคบงานตีกันฆ่ากันอย่างนี้ มันจะไม่ดีมันจะทำลายมาก ขั้วแต่บุญประสิทธิ์ไปถือบาปหายกรรมสิซ้ำเติมเรื่อง ก็เลยเรียกร้อนชวนกันทำโจรกฐิน เอาฝ้ายมาดีดอยู่ที่วัด มาดีแล้วก็ล่อฝ้ายอยู่วัดเข็นอยู่วัดมือเดียวสามัคคีกันมากคนทั้งบ้าน หลวงปู่ชาเคยพาทำที่วัดหนองประพงแต่ก่อน เบิร์ดเมืองอุบลไปหากันเมื่อบุญกฐิน ผู้มีฝ่ายเอาฝ่ายไปผู้มีอิ่วเอาอิ่วไป ผู้มี ไม่ดีกระเพี้ยเอาไปไปดีดฝ้ายให้มันเป็นปุยผู้หนึ่งก็ไปหลอกฝ่ายผู้หนึ่งเข็นมาเนี่ย มีหลานไปทั้งสัก ยี่สิบสามสิบหลานก็ไปเข็นเป็นให้มันเป็นเส้น จะเป็นเส้นแต่กับ ปั้นนี่เป็นปั้นหลอดตั้มหูปั้น ให้มันได้เป็นเป็นพื้นมือนั้นเบิดมือนั้นก็ได้โจรกฐินนั่นแหละคือโจรกฐิน กฐินในดอกกฐินมีแต่ผาล้วนๆแต่มีเรี่ยวแรงมีความสมานสมานสามัคคีดีมาก นั่นเรียกว่า turn back to basic return to basic คือย้อนคืนสู่ความพื้นฐานเดิมของพุทธศาสนา แล้วบูชาพระเหตุคักขักเลยแต่ก่อน อย่าลูกหลานบ่หูเพิ่นพาเหตุพระธรรม เพื่อความสามัคคีเป็นที่ตั้ง มารวมกัน ฝ่ายก็ต้องมาเขียนเอาแต่เส้นเดียวจะมันเป็นผืนผ้าตำกระตำมือนั้นย่อมมือนั้น ทอดมือนั้นไปตากแห้งมือนั้นบ่แห้งครับ เอาเอากระดงฟัดมาวิ่งครับว่ามีฟัดลมเขามือในพัดลมไม่ให้มันแห้งบ่เดียว ถวายพระ ปานนั้นได้เป็นพระเหตุ เพื่ออยากจะให้บ้านให้เมืองให้ลูกให้หลานคืนสู่ความถูกต้องดีงามมาก พวกเขามันจะกระถินอย่างแล้วนะ บัดนี้เดี๋ยวนี้เรากำลังย้อนยุค คืนสู่พื้นฐานเดิม